สวัสดีครับพี่น้องโคกหนองนาออนไลน์นะครับ วันนี้พาพี่น้องโคกหนองนาออนไลน์มา ทำ อาหารนะครับสำหรับกุ้งนะครับเป็น อาหารปั้นก้อนนะครับให้กุ้งก้ามกราม นะครับคือเราเลี้ยงกุ้งก้ามกรามเนี่ย ที่บ่อสวนสุขใจไร่ทอฝันนะครับก็คือบ่อของแอดมินเอง ทีนี้ นะครับ เราก็เลย อยากจะมาแชร์การทำ หัวอาหาร นะครับปั้นก้อนนะครับเพื่อโยนให้เขากิน นะครับจะสะดวกนะครับจะสะดวกกว่า ก็คือเขาไม่ได้กินทีเดียวหมดเลยนะครับเขาก็จะกินไปเรื่อยเรื่อยๆนะครับประมาณนี้เหมือนกันให้ หัวอาหารหอยขมประมาณนั้นนะครับสิ่งที่เราเตรียมก็คือมี รำอ่อนนะครับ แล้วก็มีหัวอาหารปลาดุกนะครับ แล้วก็เทลงไปครับอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ อ่าเทหัวอาหาร ครับลงไปนะครับจากนั้นก็เท รำ ละเอียดลงไปรำละเอียดตัวนี้จะมี ข้าวปลายด้วยนะครับผมผสมข้าวปลายลงไปด้วยเพราะว่า อยากให้เขา ยังไงล่ะนะครับให้มี อา อาหารเสริมของเขาด้วยนะครับนี่ฮะ มันก็จะเหนียวเหนียวแบบนี้นะครับถ้าเป็น รำ รำอ่อนนะครับถ้าเป็นรำอ่อนเนี่ยเขาจะเหนียวเลยนะครับ นะเหนียวใส่อีกนิดนึงนะครับ ใส่น้ำนิดนึงนะครับ ปั้นได้เหนียวเหนียวนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ฮะ นี่ครับ พอเริ่มเป็นก้อน นะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปั้นก้อนครับ เห็นไหมครับเขา ถ้าเป็นรำรำอ่อนนะครับเขาจะ เห็นไหมนี่ฮะไม่ต้องปั้นใหญ่ครับประมาณนี้พอ นะครับแต่ถ้าใครอยากจะให้ใหญ่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ให้ได้ทั้ง หอย นะครับ ให้ได้ทั้งหอยให้ได้ทั้ง กุ้ง ปลา ที่เป็นปลาที่กินอาหารจมนะครับ นะก็สามารถให้ได้นะครับ อ่าผมไม่ทำก้อนใหญ่นะครับผมทำก้อนประมาณนี้ นะครับแน่นอนเลยฮะถ้าสูตรนี้นี่ กุ้งโตไวแน่นอนครับ อ่าเพราะว่าหัวอาหารก็จมอยู่ด้านล่างเนาะ นะครับเขาก็สามารถทานได้ทีนี้ ถ้า เราให้แล้วมันมันเหลือนะครับเราก็สามารถที่จะ ผึ่ง แดดผึ่งลมเอาไว้ให้วันหลังได้นะครับ นะครับผึ่งแดดผึ่งลมเอาไว้ให้ให้วันหลังได้ เนี่ยครับประมาณนี้นะครับนี่ นะมาบอกเทคนิคดีๆให้กับพี่น้องที่เลี้ยงกุ้งเลี้ยง หอย นะครับ เอาสูตรนี้ไปใช้ได้นะครับ นะเป็นการให้อาหาร นะเป็นการให้อาหารเสริมนะครับ เขาจะมารุมกินเลยแหละนะครับ ครับ โอเคครับ นี่ฮะเห็นไหมฮะ ประมาณนี้ นะครับ ครับ โอเคครับนะสวัสดีครับ